เราเดินหน้าไปดูธุรกิจอาณาจักรธุรกิจของเจ้าสัวเจริญกันบ้างว่ามีการปรับโครงสร้างนะครับอาณาจักรธุรกิจครั้งใหญ่ในช่วงของ Business Insight ครับ ไปดูกันที่อาณาจักรธุรกิจของ ThaiBev กันบ้างนะครับก็ภายใต้การนำของเจ้าสัวเจริญนะครับสิริวัฒนภักดีก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีที่รักอันดับที่ 3 เลยนะครับของการจัดอันดับเศรษฐีในประเทศไทยนะครับของปีนี้ความมั่งคั่งก็ 368,000 ล้านบาท ตอนนี้เตรียมการในการที่จะปรับโครงสร้างธุรกิจครั้งใหญ่เลยนะครับความเคลื่อนไหวตรงนี้เกิดขึ้นนะครับด้วยการโละทิ้งหุ้นทั้งหมดใน Fraser Property Limited ก็บริษัทชื่อบอกและ Property ก็คืออสังหาริมทรัพย์ในสิงคโปร์ที่ทางด้านของเจ้าสัวเจริญเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยทั้งนี้ขายแล้วไงต่อครับเอาไปแลกนะครับกับการเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นนะครับในส่วนของ F&N ก็คือ Fraser and Neave นะครับซึ่งเป็นบริษัทนะครับชื่อเดียวกันแต่ว่าเป็นการบริษัทผลิตอาหารและเครื่องดื่มในสิงคโปร์ผ่านการทำ Share Swap ก็คือการชำระหุ้นหรือว่าการแลกหุ้นกับ TCC Assets ดีลในครั้งนี้ถือเป็นการปรับทัพครั้งสำคัญเลยนะครับของ ThaiBev ที่ต้องการมุ่งเน้นธุรกิจเครื่องดื่มอย่างเต็มตัวเลยโดยคุณประภากรทองเทพไพโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินของ ThaiBev บอกว่าการทำธุรกรรมครั้งนี้ตอกย้ำสถานะความเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางของเราก็คือ ThaiBev ด้วยการออกจากธุรกิจนะครับอสังหาริมทรัพย์การปรับโครงสร้างในครั้งนี้ก็จะทำให้ทางด้าน ThaiBev เนี่ยนะครับลดการสัดส่วนของการถือหุ้นใน Frasers Property จาก 28.78% เหลือ 0% เลยในขณะที่ TCC Assets จะเพิ่มการสัดส่วนเพิ่มการถือหุ้นนะครับใน Fraser Property นะครับเป็น 86.89% และ ThaiBev เองจะเพิ่มสัดส่วนในการถือหุ้นใน F&N ซึ่งเป็นส่วนของ Beverage นะครับก็คือทางด้านของเครื่องดื่มนี้เนี่ยนะครับและอาหารเนี่ย 69.61% ข่าวนี้ส่งผลให้ราคาของ F&N ในสิงคโปร์ปรับขึ้น 23% ในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้พฤหัสเป็นการปรับขึ้นมากที่สุดเลยในรอบ 10 ปีในขณะที่ Frasers Property นะครับเมื่อวานปรับตัวขึ้น 4.4% เหมือนกันการปรับโครงสร้างในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญเลยนะครับของเจ้าสัวเจริญในการจัดทัพธุรกิจภายใต้อาณาจักรเนี่ยให้เกิดความชัดเจนและโฟกัสมากขึ้นคาดว่าน่าจะส่งผลดีนะครับต่อทั้ง ThaiBev และ F&N ในระยะยาวทีนี้ ThaiBev เองครับจะโฟกัสไปที่การขยายธุรกิจเครื่องดื่มนะครับอย่างเต็มที่ในขณะที่ F&N เองก็จะได้รับการสนับสนุนและขยายทรัพยากรเพิ่มเติมจาก ThaiBev ในการขยายธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มในภูมิภาคนี้ด้วยอย่างไรก็ตามครับการทำธุรกรรมในครั้งนี้ต้องรอการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นนะครับของ ThaiBev ในการประชุมวิสามัญที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือในบ้านเรานี่แหละครับซึ่งคาดว่าจะได้รับการอนุมัติเพราะว่าทางด้านของคุณเจริญเองก็ถือหุ้นใหญ่ในตัว ThaiBev อยู่แล้วนี่แหละครับ
ก็ถือว่าเป็นการโฟกัสธุรกิจหลักนะคะของทาง ThaiBev นะคะ
ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ